โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 1 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยทางโรงเรียนได้มีนโยบายมุ่งเน้นให้ครูผู้สอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมถึงการจัดทำแผนการเรียนรู้ ที่เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในทุกกลุ่มสาระ
การเน้นย้ำให้คุณครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ส่งผลให้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีผลการประเมินการเรียนรู้เป็นที่น่าพึงพอใจ
นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิด การแก้ปัญหาและนำไปใช้ คุณครูรู้สึกมีความสุขที่ได้จัดการเรียนการสอน และนักเรียนก็มีความสุขที่ได้เรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
กิจกรรม Active Learning ทำให้ผู้เรียนรู้สึกสนุก ท้าทาย และเห็นความสำคัญของสิ่งที่ตนเรียน และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
สวัสดีครับ ผมนายอภิชาตินามเย็น หัวหน้ากลุ่มสาระการงานอาชีพ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 1สำหรับการจัดกิจกรรมทักษะชีวิตเพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว มีวิธีจัดการเรียนรู้โดยครูผู้สอนทุกระดับชั้น ได้นำตัวชี้วัดในกลุ่มสาระการงานอาชีพ มาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้พร้อมสื่อการเรียนรู้ในรูปแบบคลิปวิดีโอที่ให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติโดยมีกิจกรรมตัวอย่างดังนี้ครับ
Best Practice กิจกรรม Active Learning ในปีการศึกษา 2564 นี้ เราขอนำเสนอกิจกรรมในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชื่อกิจกรรม ทักษะชีวิตเพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดทำขึ้น โดยครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19
ของใช้ส่วนตัวแต่ละอย่างจะมีวิธีการหยิบจับที่แตกต่างกันนะคะ
เอาไปเก็บที่เดิมด้วยนะคะ วิธีการจับแปรงที่ถูกวิธีนะคะ ข้อที่ 1ใช้มือจับแปรงแล้วก็แปรงฟันนะคะ แล้วก็ล้างแปรงให้สะอาดนะคะ
เรามารู้จักอุปกรณ์ถูพื้นกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ไม้กวาดและที่โกยผง ถุงมือยาง ไม้ถูพื้น แบบผ้าหรือแบบฟองน้ำ ถังน้ำ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้น และน้ำเปล่าค่ะ
วันนี้ผมจะมาถูพื้นกันนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลย
เตรียมให้เหมาะสมกับอาหารประเภทนั้นๆค่ะ ประโยชน์ของการเตรียมวัตถุดิบนะคะ 1. เพื่อความสะดวก 2. ประหยัดเวลา 3. ลดปัญหาขนาดประกอบอาหารค่ะ
แล้วนำปูอัดตั้งโอ น้ำปลาแครอทหมูสับลงไปในชาม ขั้นตอนที่ 5 ตีให้ส่วนผสมเข้ากัน ขั้นตอนที่ 6 เปิดเตาแก๊สแล้วตั้งกระ
1. เสื้อผ้าที่ต้องรีด หรือเสื้อผ้าที่ยับง่ายนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ชุดนักเรียน เสื้อเชิ้ต หรือกางเกงขายาว นักเรียนจะต้องนำไปรีดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์แรกก็มีดิน มีต้นหญ้าแห้ง แล้วก็เปลือกเงาะ ถ้าใครไม่มีสองอย่างนี้สามารถใช้เปลือกมะพร้าวได้นะคะ
ทาบปกเสื้อลงไปแล้วเอาเตารีดนะคะ ค่อยๆทาบลงไปนะคะ ใช้แรงนะคะกดเล็กน้อยนะคะ มันจะเพิ่มน้ำหนักนะคะในการรีดผ้าทำให้ผ้าเรียบขึ้น
ครับผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ พุทธสอนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 6 วันนี้ผมจะมาซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยวิธีการต้นครับ ผ้ามา ด้ายที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็จะมีสีที่คล้ายๆกับผ้าของผม คือสิ่งนี้ครับ
เรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะครูหมิว
เราจะพานักเรียนไปเรียนรู้การทำอาหารกันค่ะ
น่าสนใจจังเลยค่ะ ว่าแต่ทำเมนูอะไรคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีเมนูง่ายๆมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือไข่ลูกเขยค่ะ
ว้าว น่าลองทำจังเลยค่ะ ว่าแต่มีวิธีการในการทำอย่างไรบ้างคะ
งั้นเราไปรู้จักวัตถุดิบในการทำไข่ลูกเขยกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
วิธีการป้องกันตัวในสถานการณ์โควิด-19 เวลาออกไปนอกบ้านนะคะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะ เวลาเราออกจากบ้านเนี่ยเราต้องใส่ตลอดเลยนะคะ ก็คือแมสนั่นเองค่ะ เราต้องใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะคะ